เอาเลยครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINI เอ็กซ์ สอง นะครับผมตอนนี้อยู่กันในเกม Jujutsu Kaisen Zero Realm Front นะครับผมในที่สุดนะก็มี เกมที่เป็นอนิเมะมาแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของ อะไรอะ มหาเวทผนึกมารเนอะผมนึกชื่ออยู่นะครับผมก็หายากหาค่อนข้างยากเลยนะเกมของอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาสอนโหลดกันก่อนนะครับสำหรับแอปแอป x เจ็ด Game เนี่ยเพราะว่าเราต้องเล่นผ่านแอปนี้นะเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนะครับผมแล้วก็เข้ามาในลิงก์เลยนะครับผมจะเจอหน้านี้ละให้กดไปที่ดาวน์โหลดขวาบนได้เลยนะครับตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งพร้อมกันนะครับเราไม่ต้องคิดเยอะเนี่ยเราติดตั้งพร้อมกันเลยผมกดโหลดไปแล้วนะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตเน็ตค่อนข้างช้าโอเคมาแล้วครับกดดูรายละเอียดนะครับผมอ่ะแล้วก็รอมันโหลดเสร็จเดี๋ยวมาติดตั้งพร้อมกันนะครับ โอเคครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับตรงนี้นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับรอมันติดตั้งแป๊บหนึ่ง ง่ายๆเลยนะครับผมโอเคกดเปิดได้เลยนะครับ สำหรับเกม Jujutsu Kaisen นะครับผม พูดยากเหลือเกิน เนี่ยโอเคก็ เข้ามาในแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคฮะเวลาเราจะหาเกมนี้นะให้เรากดไปที่ค้นหานะครับรหัสมันก็คือหนึ่งสามสี่สี่สามนะครับหนึ่งสามสี่สี่สาม กดค้นหาไปเลยนะ โอเคครับตอนนี้ก็เจอเกมแล้วนะครับก็เกมนี้นะ รับรองหลายภาษาด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถ มีพากย์เสียงแบบหลายภาษาด้วยนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับให้เรากดย้อนกลับมาก่อนนะให้เราไปที่ booster นะครับผมแล้วเราเปิดใช้งาน booster กันก่อนนะครับ นะถ้ามันขึ้นให้ล็อกอินก็สามารถล็อกอินไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เปิด booster กันจะได้ทำให้เกมไม่หน่วงนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่ง อ่าแล้วครับตอนนี้ก็เปิด booster เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะครับก็การเปิด booster นั่นแหละทำให้เกมแบบว่าลื่นขึ้นนะครับเหมือนเล่นอยู่ในเซิร์ฟไทยเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกม โอเคฮะตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกม Jujutsu Saiken เฮ้ย Jujutsu Kaisen นะครับผมเป็นทางด้านของมหาเวทผนึกมารนั่นถ้าชื่อไทยนะครับผมผมบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้โคตรสุดโคตรสนุกนะครับตอนนี้ก็มีถึงสองซีซั่นแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาล็อกอินพร้อมกันนะ ต้องรอมันขึ้นก่อนนะครับว่าล็อกอินนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ถ้าใครมี Google นะครับ สามารถกด Google ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่อยากลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับ ให้มากดลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับผมก็อันนี้ก็จะง่าย เหมือนกันนะครับผมอ่ะมันจะขึ้นว่ากล่องจดหมายนะครับ เราสามารถกรอกอีเมลของเราไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอกรอกแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับกรอกเสร็จแล้วก็กดรับรหัสได้เลยนะ มาถึงแบบประมาณสามสิบวิหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ ปรี โอเคนะตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ สามศูนย์ห้าสี่หกสามนะครับผม ก็ อย่าไปใส่ตามกันนะ เพราะว่ารหัสมันจะสุ่มมานะนะครับผมเพื่อการทำการยืนยัน ของอีเมลนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนแปลภาษากันก่อน เพราะเกมนี้นะครับ มีระบบแปลภาษาที่สุดยอดที่สุดนะครับผมอ่ะเรากดเข้าไปที่แอป x เจ็ด Game ได้เลยนะครับ เราก็กดตรงสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงข้างล่างนี้นะ ปึ๊บเรากดไปที่การแปลนะครับ ตอนนี้เครื่องผมยังไม่โหลดเลยเดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนโอเค กดไปที่การแปลนะครับ อ่ะนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ภาษาตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับผมอ่า แล้วก็กดเริ่มต้นได้เลยนะครับ มันจะแปลให้นะ นะ แต่ผมก็ไม่แปลละกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับการแปลนะครับ เดี๋ยวไปดู กันเลยดีกว่าว่าเกมมันเป็นยังไงนะ นะครับผมอ่ะแล้วผมกดตรงไหนได้บ้างเนี่ย นี่นะครับผมเป็นทางด้านไสยเวทอะไรประมาณนี้ โอ้โห แล้วมีช้างขึ้นมา เรียบร้อยฮะ ก็มาช่วยกันได้ปกตินี่ครับ สำหรับเปิดเกมมาก็โอ้โหภาพอย่างสวย แต่ผมเครื่องผมอาจจะรับไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะครับ อืมกดไปก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะให้สุ่ม น่าจะเป็นโกโจมานะ ผมว่านะ โกโจซาโตรุเนี่ยครับ เพราะว่าตามเนื้อเรื่องโกโจก็จะมารับทางด้านยูจินไปดูแลเนี่ยครับ โอ้ว้ายยังแหลกสีทองฮะ แล้วบืดขึ้นมา โอ้ ห้าดาวครับ ตัวชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วตัวนี้ ผมจำได้แต่ตัวหลักๆ ตัวนี้ก็หลักแหละ แต่มันก็ โผล่มาไม่กี่ตอนครับ Let's go let's go เหมือนเขาจะสอนเยอะเหมือนกันครับ จริงๆผมอยากให้ดูการแปลภาษามากเลย นะครับผมตอนนี้มันก็สอนอยู่ นี่ครับ จริงๆผมอยากเปิดเสียงให้ฟัง ว่าเออมันเป็นเสียงญี่ปุ่นมีเสียงจีนแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่ามีเสียงไทยหรือเปล่านะครับ แต่คนเล่นประมาณเกือบสองหมื่นคนนะ เท่าที่ผมดูจาก เมื่อกี้นี้ครับ เกือบสองหมื่นคนนะ โอเคครับไปกันต่อฮะ นี่มีการอัปเกรดตัวละครอะไรต่างๆนานานะแต่เครื่องผมนี่แบบแหลกจัดเลยว่ะ โอเคนะครับผมผมได้ไปเปลี่ยนภาษามาแล้วนะนะครับผมก็คือตอนนี้จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม นะก็กดเหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่ตรงนี้นะ นี่นะครับเข้ามาที่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดการแปลนะครับนี่ตรงนี้จะมีการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเมื่อกี้ผมไม่เห็นผมเลยออกเข้าใหม่นะครับนี่แล้วตรงนี้จะมีนะครับอ่า ตรงนี้จะมีการเพิ่มภาษานะครับผมนี่ตรงนี้ นี่ มีประมาณห้าภาษาเลยนะครับผมมีจีนอังกฤษเวียดนาม แล้วก็บาฮาซาแล้วก็ประเทศไทยนะครับผมประมาณนี้นี่ครับ แล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้การเชื่อมต่อผมหลุดอย่างเดียวเลยครับ นี่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานิ้วกลืนไปแล้ว นั่นแหละนี่ครับ ยูจินก็กลืนเข้าไป โอ้ผมว่าค่อนข้าง แปลดีอยู่นะครับ แปลดีจัดเลย แต่ผมติดอย่างเดียวก็คือการแบบว่าเนี่ย การเชื่อมต่อมันชอบหลุดเนี่ยครับผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เน็ตผมก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ตอนนี้มันก็ขึ้นบ่อยเหลือเกินเนี่ย ช่างมันแล้วกันอ่ะมันอาจจะอยู่ที่เซิร์ฟด้วยเนี่ยครับ ทำตามฉันก่อน นี่ฮะก็กลายเป็นระบบภาษาไทยแล้วนะครับผมตอนนี้ เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยละ มันก็อาจจะมีภาษาจีนแทรกเข้ามาเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่ นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาไทยให้นะครับก็เล่นง่ายขึ้นนิดนึง นี่ครับผม กดท้าทายไป มา แต่เครื่องผมแหลกอะผมอยากปรับภาพจัง เอาเงาออกไปได้ไหม นี่ฮะ <laughs> เอาเงาออกไปดิโบ เอาแล้วจืด เรียบร้อย ตอนนี้เขาก็ยังสอนผมอยู่นะ เวลแปดแล้วนะ สอนบ่อยเกิน นะครับตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องสอนก็ได้นะจริงๆอ่ะแค่รับของเองนะครับ ต่อสู้แบบรวดเร็วฟรีสามครั้ง กดย้อนไป สุ่มสิบครั้งข้ามแอนิเมชัน กดไม่ได้ด้วยนะเหมือนจะให้เหมือนจะให้ โอ้โหย่างแรก ย่างหน่วงอุ้ย ทองมาอันนึงนะครับ ใส่ทองมาอันนึงนะครับพี่ โห รอรับ ต้องการเลเวลสิบ เดี๋ยวผมเข้าแอนิเมชัน เอ้าผมกดไม่ทันฮะ เพราะว่าแอนิเมชันมัน lag มากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ย ม่วงสามทองหนึ่งเนี่ย สีทอง เฮ้ ได้เป็นถั่วกง what the hell ถั่วกงนี้น่าจะเป็นพวก monster ฮะ พวกปีศาจ วาย ได้ตัวผู้หญิงมาเนี่ย โอ้ตัวตะปู ตัวนี้เก่งนะครับ ที่มันขว้างตะปูอะ โอ้โห แล้วภาพยังสวยดู ผู้ชมดูฮะ ภาพสวยจริงนะครับ เช็คอินเซิร์ฟใหม่ แล้วก็บอกเลยว่าครับว่า ตัวเกมทางด้านของ x เจ็ด Game เนี่ยครับ แจกค่อนข้างเยอะกว่าตัวเกมอื่นๆเลยนะ นะครับผม ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีในแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่า แต่ใน x เจ็ด Game นี่คือแบบ แจกโคตรเยอะนะครับผม เอาตรงๆอ่ะนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นเกมจัดทีมสู้นะ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ สามารถมาโหลดเล่นกันได้นะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปเล่นต่อก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องไปปรับภาพก่อน นะครับผม เพราะว่าภาพมันสวยเกินไปนะครับ โอเค เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ พรีดีครับผม
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งไปทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกจากเธอไม่ท้องฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าจะ fuck you.